สวัสดีครับ ผมต้องเรือนคุณย่าครับ วันนี้เรามาเยือนจังหวัดสตูล เพื่อส่งมอบบ้านไม้ไซส์พิเศษให้กับทางลูกค้า โดยบ้านหลังนี้มีขนาด 9x8 เมตร 1 ห้องนอน ขนาด 3x4 เมตรครับ ล้อมด้วยระเบียงรูปตัวยูทำให้ห้องนอนโปร่ง และเปิดรับลมได้รอบทิศทาง มาดูกันที่ด้านหน้าตัวบ้านก่อนนะครับ เราจะเจอกับซุ้มศาลาที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นส่วนเพิ่มยอดฮิตที่นำไปติดตั้งกับบ้านเนี่ยได้ทุกแบบเลย โดยจะเป็นซุ้มศาลาขนาด 2.5 คูณ 3 เมตร เดินขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับโถงระเบียง กว้างเลยครับ รูปตัวยูพร้อมมานั่งทั้งซ้ายและขวาของตัวบ้าน ห้องนอนจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ โดยมีห้องน้ำขนาด 2 คูณ 3 เมตร และโซนครัวขนาด 2 คูณ 4 เมตร อยู่ทางด้านหลังของตัวบ้าน บ้านหลังนี้เลือกใช้ฝ้าและผนังระแนงไม้ทั้งหลัง ทั้งภายในและภายนอกครับ และมีการยกสูง 2.30 เมตร สำหรับเสาด้านล่างที่ทุกท่านเห็น แปลกตาแบบนี้เนี่ย เนื่องจากเสาของลูกค้าเองนะครับ ทางร้านจะเป็นผู้ติดตั้งให้ครับ เรียกได้ว่าสวยแปลกไม่ซ้ำใครเลยจริงๆ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเสาไม้เก่า ต้องการให้ทางเราติดตั้งก็สามารถทำได้ครับ แต่ขนาดเสาควรจะอยู่ที่หน้า 7 ถึงหน้า 9 หากใหญ่เกินกว่านั้น จะต้องดูครับว่าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากก็จะอาจจะต้องใช้รถเฮียบในการยกเสา ซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลูกค้าจะต้องเป็นผู้ดูแลครับ ช่วงนี้เรายังมีลงบ้านในพื้นที่ภาคใต้และจังหวัดอื่นๆ หากลูกค้าท่านใดสนใจต้องการเข้ามาชมงานจริง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0649922990 เช่นเคยครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เป็นกำลังใจทีมงานเรือนคุณย่า ได้ทั้งทางเพจ Facebook และช่อง YouTube ของเรานะครับ หลังหน้าเราจะไปส่งมอบบ้านไม้สวยๆแบบนี้ที่ไหนอีก ติดตามชมกันได้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ